เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เล่นปากแบบนี้
ต่อกัน เอ้ยเรียบร้อย
นี่แอดเรียบร้อย
มึงยังไม่ทันออกจาก
เรียบร้อยถ้าคนดูเล่นกับฝั่งตรงข้ามแล้วโดนเตะออกจากห้องอย่างนี้คุณดูมีความรู้สึกยังไงครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาวอลกับแคนฟิลิปปินส์นะครับอันนี้น่าจะคนฟิลิปปินส์แหละนะครับเพราะว่าดูแล้วเขาก็ไม่ได้พิมพ์ไทยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้พวกผมโดนเตะออกจากห้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมเชิญรับชมครับถ้าเราไหวอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนปืนนะผมกลัวเตะว่ะเดี๋ยวไว้รอรอบสลับอ่ะไว้รอรอบสลับอ่ะถ้ายอมสลับอ่ะนั่นแหละ ไปจะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ได้แล้ว
ใช่
แต่ผมว่ารอบนี้ผมว่าหนักว่ะต้องรอดูพี่อาจจะหนักก็ได้นะ
เข้ามาตรงตึง มาทรงตึง
มาทรงตึงด้วย ส่วนเรามาทรงเชงกันตอนเนี้ย
ใช่ เรียบร้อยฮะ
ไม่น้อยว่าต้อง
โครงไก่ลอยมาเลย
modify
<laughs>
โอ้โห ถ้าฉันให้ตายไปเสียดีกว่า
ตาใกล้
สามท่านเอนะพี่ สวย
ตายเอสามตาย เข้าละเดี๋ยวระเบิดให้ลูกลูกลอยลูก
นี่
โอเคสวย
ระดับทีดาคอนเอาว่ะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามตัวละครไม่เต็มสองตัวเว้ยตัวเลือดร้อยอ่ะตัวไอเนี่ยตัวผู้หญิงอ่ะน่าใช่นะ เฮ้ยใครอ่ะพี่เจมตกใจ มันไม่ชินนะตัวละครแบบนี้ไม่เห็นนานนะ พอมันเห็นแล้วมันแปลกๆเลยเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหโดนข้างหลัง
ว้า
พี่ผมโดนข้างหลัง
อันนี้
อะไรโดนเขาหลาม
เข้าหลังครับ
นี่พี่
อ๋อ
วางบีดีกว่าสักวางบีของพี่
พี่เต้ผมขอได้ปะ
ฮะ
ขอได้ปะ
ขออะไร
เนี่ยขอตัวเนี้ยตัวท้ายเนี่ย
กูตายแล้ว
เอ้าใครวะเนี่ยท้าขอ
เอาวะขอ เอาวะ ฉันรอชื่อนายบนขวาบนหน้า เฮ้ย
นั่นไง เอ้ย
ทำไมแค่ส่วนตัวอะไร
ฮะ
แค่ส่วนตัว
ไม่ใช่
<laughs> แค้นส่วนตัว
ไม่จะหัดเล่นนี่ด้วยเอสาม
นี่เอาวะ อยาก เอ้ยดันปะ
บนวะ
ไอ้บนสองตัว
บนโอ้ยบนเจ็บโอ้เอสาม เออสวย
บีบักบีบักบีบัก
SF3 ที่โดเข้ามา
เน่
สวย
อุ้ย
เอ้าหน้าเอหน้า
เอ
เออ
ขอร้องละขอรอบหน้าขอให้กูได้สลับ
อย่า
<coughs> ขอให้กูได้สลับฝั่ง
ลองว่าจะไม่ แอดแอดนะ
เนี่ย
เขาจะแอดแอดเราเอา
จะลองอ่อนให้เขาดูป่ะล่ะ
แอดแอดเนี่ย
อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องลองเล่นธรรมดา
ตับ
ลองใช่ไหม
เออแตกกูเปล่าอ่อนนะเนี่ยกู
อ่า เนี่ย
โค้งตัวปะ
โง่เองรอบนี้ โค้งเอพี่ระวัง
ไปเกมเอาระเบิดปะเดี๋ยวปาฮะ
เอาไป
ไม่เดี๋ยวรอปาตอนเข้าดิ
ขึ้นบีบัก
3 2
อุ้ยโอ้โห
เอ้ย
1ไปเยี่ยมยัด
สามแยกวะ เจ็บมากสามแยก
ตาย
หนึ่งจ้า
เดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียงมีดแถวๆนี้
ใคร
นี่ไง
ใครชัก
เฮ้ยใครชักเฮ้ย
ใครชัก
ชงชักใครชักชงชักชักชัก
ใครชัก
เออ
มีด
ชักอ๋อชัก
ชักมีดชักมีดใช่ใช่
เฮ้ย
ไป
อะไรล่ะ
ไป
อะไรล่ะพี
ก็มีปัญหา
่ก็ อยากเตะพีเตอร์อยู่ว่ะ
ก็มาเด็ก็มาเด็
เอ้า
นานไง
เฮ้ยแต่หลังเอ้าใครวะ
ว้า
นึกว่าเห็นโทษนึกว่ารู้เลยไม่พูด
ไม่ได้คอนเทนต์ ไม่ได้คอนเทนต์เมื่อกี้พลาด คอนเทนต์เลย
นึกว่ารู้กูเลยไม่พูด
ไม่เช็คเลยเมื่อกี้โอ้จบแล้วพลาด
พี่เจมเหรอ
อุ้ย
อ้าวเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
หายหมดอะไรเงี้ย
เขาตึงเขาตึงเขาตึง
1-1
เอาแล้วเอาแล้วระวังนะ
แทนตัวแท็ก1 1แทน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 
เอานะระวังนะ
แต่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  เพลงอะไรวะไม่รู้
อยู่ในบีไป นี่เอาวะ
เอ้า เอ้า1-1เหรอไม่รู้
เอาละครับตอนนี้นะครับฝั่งตรงข้ามว่าจะรู้หรือไม่ ว่าตอนนี้ฝั่งเรานั้นได้ถือ เนี่ย ระเบิดมาวางแล้วเอาแล้วเว้ย เอบนลงเทนเอป่ะ
ใครเห็น ใครเห็นก็ว่าตายจังหวะนี้
เฮ้ยลงสามแยกเฉยเลยใช่ป่ะหรือ
จริงใครเห็นก็ว่าตาย
เออลงสามแยก
เอบนป่ะ นั่น
จริงๆลงสามแยก
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เลยเลย
เฮ้ย เอ้ เฮ้ยพี่เล่นปากแบบนี้
เฮ้ยเขาก็ เอ้ยเรียบร้อย
มีแอดแอดเรียบร้อย
กูยังไม่ทันออกจากไอ้นี่เลย
เรียบร้อ ยเรียบร้อย
ไม่ให้สลับกันแหละ
เรียบร้อย
กูยังไม่
เขาไม่ให้สลับเลยอ่ะ
ออกจากหน้าคิวแคมเลย
เรียบร้อยพี่ปักผมก็หัวร้อนเป็นนะ
เอ้ย ห้องสามห้องสามห้องสาม
ทำไมวะฟิลิปปินส์ก็คือ เปิดใจเล่นกับพวกกูได้เถอะ ทำไมวะคนไทยมันทำไม่น่วมเหรอวะ
16 ปีป่ะ
โนเกาะ 16แล้วก็
เออไม่คุยด้วย
16 ปอ16ก็คือโนเกาะ16ขึ้นไปแล้วก็ปอนี้น่าจะเป็นปังหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
เออน่าจะเป็นปัง ปังย่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่พี่ไม่
เนี่ยกูเล่น
เออ
PB ไปประมาณสัก2-3 ปีอะกูใช้ภาษาทหารได้
<laughs>
เฮ้ยระเบิดบีระเบิดบี
สวย
เอ้ยเซตบีว่ะ แต่ว่าเขามันก็
เออมันเซ็ตดี
เออเซตบีแต่เขาไม่ลง
เอตัว ระเบิดกลางตัว
โอเคพี่รอ
น่าตึงเหรอทำไมตึงเหรอ
บนบ้านบนบ้านเขาบนบ้านเขา
เฮ้ยรถถังเอ เข้ามาในเอแล้วเข้ามาในเอแล้ว
เอแล้วเหรอ ในหน้าเอหน้าเอตัวหน้าเอตัว
มีแค่ตัวนั้นนะมีตัวนึง
เจ็บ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 แล้วก็หน้าเอ เอ้าวัดหน้าเอหน้าเอ
1-1 นะ1-1นะ1-1นะ
ยังไม่ลง
หนึ่งนะเซ็ก
กลับบ้านวะ
แอ็กถอดวิกปะเนี่ย
โดนหน้าเด้งปะ
โดนหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งมา
อ๋อโอเค
คู่หมดหมดเลย พี่ว่าวางไหน
โยกบีวะไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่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 อยู่นี่อยู่นี่
ใช่เหรอ อ้าวเสียงสะท้อนกลับ
<laughs> เสียสะท้อนกลับ
หูฟังผิดด้านใคร
เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
เออใส่ความเป็นด้านวะ
เออ
อุ้ย
อุ้ยเอาว่า
เฮ้ย อืม
เอาว่า
คือ โคตรอันตราย
เอาว่า ดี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 
ลุก
ไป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 
เซตบีป่าวะ ไม่เซตว่ะเรามีไม่เซตบีเอ้ยเซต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 บีเซตบี เซตบีอยู่
มาละ
ลองเซต
มีทำไมระเบิดลงเอ
ระวังเซตหลอกระวังเซตหลอก ระวังเซตหลอกระวังเซตหลอกมันเช็คบีทุกคน
เออเซนหลอกปะ
ทำไมระเบิดลงเอ
บียังไม่แวบเลยเอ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 
เออมันเซตหลอกมันเซตหลอก เซตหลอกเซตหลอก
น่าจะเอซับเอเลยก็ได้ปะ อืม <coughs> อยู่กลางๆอ่ะไม่ต้องไปบีมากอ่ะเออ
ดูตรงกลางให้ดูกลางให้
เฮ้ยรถถังกลางรถถังกลาง ไม่โดนหัวว่ะจริง เฮ้ยโดนตัวแต่ไม่ตาย รถถังกลางเออสวย
เหลือเท่าไหร่สอง อยู่กับตาแน่เลย
ทางลงบีป่ะวะ
อยู่นี่อยู่นี่อุโมงค์
ตรงเอใช่ไหมนี่ไงกลางตัวกลางตัว
อ่า
โอเค
สวย แตกแตกอุโมงค์ตัว
ขึ้นหลอดขึ้นหลอดขึ้นหลอดอุโมงค์ขึ้นหลอด
แตก
สวย
หนีทะเล
โอ้โหกูได้ยินเสียงทีเจ็ด
ครึบครึบเสียงกรุบกรอบเลย
เออทีเจ็ดทั้งนั้นเลย
กรอบนอกนุ่มในถึงได้บอกไงเมตาปืนเก่าใช้ไม่ได้แล้วจริงๆเอ้ยมาเซตบีว่ะสองลูกเลย
มีตาเป็นกลางไม่ได้ กลางเข้าสองตัวกลางเข้าสองตัวสวยอีกตัวนึงไม่ใจว่าอยู่ป่ะ
กลางตัวกลางไป อีกตัวหนึ่ง ไม่เห็น
เพี่ไปดูเองนะ
กลับหรือเปล่า
เดี๋ยวผมดูกลางครับ
ได้ ไม่เจอว่ะเออไปละ
โอ้
สวย
แล้วกูปากไม่พูดด้วยนะไม่โทษโทษโทษ
นะ
พี่จะโดนแอนแอนหรือเปล่าวะรอบนี้
โอ้ ไม่โดนไม่โดนผมไม่โดนหรอกมั้งเขาน่าจะเล่นกับเรา
ไม่โดนไม่ได้ปากไม่ยอม
โดน
แค่ได้ฝากดูกลางหน่อยดิ
ดูกลางให้
อันนี้ไม่เซตบีนะเฮ้ยเซตลูกหนึ่ง
เดี๋ยวดูกลางให้เดี๋ยวดูกลางให้
เซตสอง สองเซตบีสองเซตบีสองเซตบีสามเฮียมันจะถมบีระวังนะ จะถมบีแต่ว่าบ้านมันเจ็บมันโดนระเบิดที่อยู่ มันเซตบีมันเซตบี
ระเบิดไฟลุง
มันเซตสี่ลูกเลยเมื่อกี้เซตบีมา แต่ไม่ลงนะเฮ้ยเดินเดินบันไดบีบันไดบีบันไดทางลงบีมีตัวนึงเฮ้ยโดดลงมาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยบีเข้าบีเข้า
โอ้โหบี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 
โอ้ยสองสาม เยอะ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 
โอ้บี โอ้
มันเซตแล้วมันเข้าว่ะ
ดีหมด
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
ปืนคู่กับปืนเดียวโคตร
เออบีบีบี
โอ้
เสียแล้ววะ
โอ้ใจเย็นพี่โอ้
ทำบีทำบี
โอ้โหเออเหอะนี่
ระยะมันได้อะตาระยะปืนคู่มันได้อะเมื่อกี้ได้
เราจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่ได้ยินประโยคนี้ กับตัวเราเองโอ้โหเออเดี๋ยวมันเป็นอะไรที่ <laughs> มันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะเว้ย
เซตบีเซตบีอีกแล้วเซต
<laughs> เวลาเจอกันหนักๆก็ไม่เล่นไม่หนุกเลยเว้ย
เมื่อกี้ว่าผมกันพรึบเลย
โอ้โห โอ้โห พวกเรา
เซต อะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอ้บีจะเข้าบีจะเข้า
ไอ้
มันจ่อปากทางเข้าแล้วอ่ะ นะ ตรงปากทางอ่ะทำไงว่าแล้วเห็นมันจ่อจริงด้วย
เอา เข้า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 
มันจ่อตรงปากแล้วจริง จ่อตรงปากแล้วเออ
เขาต้องเล่นกลางตัวหนึ่ง
กาวมีคนหนึ่งนะ
อยู่กลาง
สวย
เฮ้ย
สองตัวเลยกลางสองตัวเลยกลางสองตัวเลยเขาหลอกเขาหลอก จริงๆอย่าเพิ่งโยกเร็วอ่ะ
หลอกบีนี่หว่า สวย
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
น่าจะไปเอแล้วคนนี้
หาไม่เจอ เอเอ
สัก
เอนะเอนะเอ
โอ้โหโทษว่ะโทษว่ะโทษว่ะโทษโทษโทษที่เดินเร็วโทษจริงโทษจริง
ทางเอแล้วทางเอเจอ
เอ้ย
สวย
โทษเลยโทษจริง
ก็ได้ จริงอะไรนะ
Bomb defused.
Mission success. Mission success
อ่ะเรียกอะไร
ไม่ใช่ ลงเอแน่เลย
เดี๋ยวกูดูกลางให้เดี๋ยวดูกลางให้เอาตามมาดู
รอบนี้ไม่เซตบีนะ รอบนี้ไม่เซตบีรอบนี้ไม่เซตบีมันจะเอาเอมันจะเอาเอ
ระเบิดเอระเบิดเอระเบิดเอ
รอบนี้มันเอาเอรอบนี้มันเอาเอมันไม่เซตบี
ผมเลยไหมผมเองเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ในตัวอุโมงค์ไอตัว
เราทับตลาดให้นะ เอ๊ะกลางจะเข้ากลางจะเข้ากลางจะเข้ากลางจอจะเข้าตาระวัง
ไปบ้านเขาอยู่บ้านอยู่เขาอยู่บ้านอยู่
โอเค
มาลง
อุ้ยมาแล้วมาแล้วกลางสวย
กลางเข้า คนบ้าน เจ็บเจ็บเจ็บรถถังกลาง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยฮะ
เออ
นี่เรียบร้อย
แอด
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่แอดหรอเฮ้ย
ขอร้อง
เขาน่าจะไม่
เขาไม่แอดเราเขาไม่แอด
เขาน่าจะ
เขาเป็นคนไทยเป็น
เราเขาไม่แอด
เขาน่าจะมัน
คนไทยอ่ะน่าจะมันนะวะ ไหนพี่เต้เขาเห็นไหมน่ะหนูแพ้กุ้งอ่ะพี่แพ้ป่ะกุ้งอ่ะ
พี่เอ็มแพ้เรากุ้งอ่ะพี่แพ้หนูต่างหากล่ะ
ในไง
เฮ้ยไปคิดเลย
อา
พี่แพ้หนูต่างหากล่ะ
เออ
ในเพลงนั้นที่มาร้องไอ้คืนนี้ไม่ค่อยจะหลับเพลงนั้นก็เด้งขึ้นมาเลยอะ ไม่แฟนหนู
เหยียด เหยียดปะเฮ้ยหัวลงจากตอรี่นี่กูชอบไว้ทำเมื่อกี้เนี่ย
หนู
หนูแพ้กุ้ง
กูพิมพ์ในแขน
ไอ้เหี้ย
ตายกูลืมรู้ว่ามีแต่พวกเรา กูลืมจริงกูนึกว่ามีแต่พวกเรา
แทนปีแทนปี
คงงงอะไรเพหนูมึงวะ
ไปเขาห่วงอยู่ ซ้ายมี
เอาไงดีเรา
ผมเข้าผม
กลางตัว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 
สวย วางบีนะ
เฮ้ยกลางออกกลางออก
ไอ้วางเอพูดผิด อ๋อ
ตลาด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  ตลาดตลาดไปตลาดแล้วไปตลาด ตลาดทางบีโอ้โอ้อย่าเพิ่งยิงหัว โอ้ my god
โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ
ยิงเออ มีอีก
อุ้ยเอ้า
อ้าวไป ตัวท้ายกลางเมื่อกี้ล่าสุด เฮ้ยลองฮะ
มีการกระโดดขึ้น
กูยิงไม่โดนนะกูเลยกระโดดอ่ะ
อันนี้เขาเรียกตู้อะไรตู้ โค้กตู้โค้กใช่ไหมตู้โค้กแข่งป่วยตู้นี้
ตัวแหม ดูก็ยังป่วย บีมาเดี๋ยวขอบีไอ้บีหรือเอป่ะเอ
เอเอระเบิด
น้องระเบิด
สวยโอ้เรียบร้อยแตก
เอเอ
ใครอะโอเคสวย
ขอโทษว่ะ
เอา
ตาม
โอ
เจ็บมากเลย
เคโอเคดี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 
มาระวังเลย
ไปดูบ้านบ้านมาบ้านมาบ้านมา
วันวันวัน
บ้านมาอุโมงค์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 มา เออสวย
น่ารักเชียว
กลางออก
เออสวย
เนี่ยว่ะ
เขาจะต่อกับเราหรือเปล่า
ต่อเขาต่ออยู่แล้ว
ต่ออยู่แล้วใช่ไหม แพ้หนึ่ง
เรากูใหญ่เรากูใหญ่
แล้วอะไรก็ผมชอบ พี่ไม่รู้หรอว่าแฟนหนูเป็นไง
อ้าวเราตารู้เหรอ
เฮ้ย สวย
ไม่ไหนวะหายหมด
อุโมงค์เข้า
ใช่หรอ ไม่เจอเลย
บ้านเรา
อ้อมบ้านเราปะ อ๋อ
จบ
จบแล้ว
พูดอย่างกับตาเห็นไม่พูดมั่ว
มาบีป่ะบีป่ะ บีบีบี
เอาไปบีบ้างดีกว่า
บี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 
เป็นอะไรวะน่ะ
เซ็ตผิด เซ็ตตัวเหลี่ยม
ไปยิงได้นะติดเล่นนี้
เรื่องโคตรตูแตก มีคนนึงไฟสวย
เมานะ
แสดงว่าไปเอเดียวเว้ย เฮ้ยบ้านเรา
หลังเข้า
ตรงไหน
ตายแล้วตายแล้ว
ลาก ได้ใหญ่ได้ใหญ่
เสร็จ
สวย
กำลังจะเปิดเพลง
เอาไงดีผมอยากวางแล้วเขามากู้บ้าง เพราะว่าผมจะเล่นของผม
ทำไงเนี่ยเราวิ่งมานั่นหรอ
รอบนี้ไม่คุยกันนะ
เออ
ไม่คุยกันนะ
เอ้
ไม่ดีเลยเอ้า
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ดีเลยเนี่ยไม่คอเกมเลยโอ้แตก
คอเกมที่มันเป็นยาสีฟันปะ
อันนั้นมันคอเกต
คอเก
อ๋อโอเค เฮ้ย
คือหมาปะ
นะ
เนี่ยคอเกม
ที่มันเป็นขนมป่ะที่มันเป็นขนมป่ะนี่นี่
มันคุกกี้
นี่นี่นี่ทั้งคุกกี้ทั้งเอเอาเว้ยตีไว้ตีไว้ผมลงเอนะผมลงเอ
อีกไหมมีอีกไหม เอเอเอ
รับนี่
อุ้ยกูแตกกูแตกรอบสามกูแตกแบบต่อเนื่องกูบอกเลยกูแตกแบบต่อเนื่อง เรียบร้อย
ไม่มีอีกวะ บังเลยบังเลยบังเลย
สองตัวนะ
หลังเข้าเฮียไม่น่าไปเล่นอย่างนี้เลยโดนตีได้ลืมเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้ ไม่วาง
เจ๊อยากเล่นอาร์เดมอนิกเปล่า
ไม่อยากไม่อยาก
ได้เลยโอเค
ตกใจเลยเมื่อกี้
เรียบร้อยที่โลค่ะ
เอ้าทำไมเขาเปิดห้องกันนะ
เฮ้ย เอ้า
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
เชิญแสดงว่า
เขา
นี่ยังอ่ะ
เชิญ
เฮ้ย
เอ้า
เอาหัวคืนเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนด่านเปลี่ยน
เอาคืนไปเอาคืนไปเออเปลี่ยนด่านไป
เปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนด่านอ๋อเขาให้เราเปลี่ยนด่านเขาให้เราเปลี่ยนด่าน
อ๋อเขาจีจีแล้วอ่ะ
เอ้า
เอา
โอ้โห
เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้
โอ้ละ
เรียบร้อยไปแล้วโดน้
โอ
ไล่
โอ้โดนไล่แบบ
อ๋อ
ทางอ้อมเลย
ไม่เป็นไรหรอก
จบละ
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm